ท่านสอนเรื่องการสำรวมอินทรีย์ ส่วนมากเราเข้าใจว่า มาให้ดูมาให้ฟังมาให้อะไรทั้งนั้นแต่มันไม่ใช่อย่างนั้น ดูก็ดูได้ฟังก็ฟังได้แต่ต้องดูเป็นฟังเป็น คือท่าน ที่เรียกว่าวิตกวิจาร เราทำไม่ใช่เฉพาะเวลาภาวนานะเราทำตลอดเวลา รูปมาสวยเราก็วิตกวิจารมันสวยอย่างนั้นอย่างนี้มันทำให้เกิดราคะขึ้นมา สิ่งที่เราไม่ชอบแล้วก็ว่ากันไปมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ เกิดปฏิฆะ นี่เพราะเราพูดกับตัวเองไม่เป็น ท่านจึงสอนไว้ถ้าเห็นอะไรที่สวยก็ให้คิดถึงส่วนที่ไม่สวยของมันสิ่งที่ไม่ดีของมัน สิ่งที่ฟังไม่น่าฟังถ้าเอามันคิดดูสิมันอาจจะมีส่วนดีก็ได้ ต้องทำใจของเราให้อยู่ในระวัง ท่านพ่อลีเคยบอกว่าให้เป็นคนสองตาอย่าเป็นคนตาเดียว เราจะได้มองให้มันทั่ว เราจะได้เข้าใจว่าสิ่งที่ ปลุกราคะได้แล้วก็พยายามพูดในแง่ที่ไม่ให้เกิดราคะขึ้นมา ก็สำคัญเรื่องวิตกวิจารของเรา เพราะฉะนั้นพูดกับตัวเอง ต้องทำใจให้สงบด้วย เราจึงจะรู้ ส่วนลึกๆมันพูดอะไรบ้าง คือจิตใจของเรามีหลายชั้น เหมือนบริษัทที่มีที่สำนักงาน มีหลายชั้น ก็พูดกันชั้นแรกชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่ ถ้าประธานไม่สงบไม่มีโอกาสที่จะฟังได้ เราต้องทำประธานของเราให้สงบที่สุดเราจะได้ฟัง ว่าเขาพูดยังไงกัน เราจะได้แก้ไขเวลาเขาพูดในแง่ที่จะทำให้เกิดกิเลส แล้วก็พยายามมองอีกแง่หนึ่ง เราจะได้เป็นผู้ปลอดภัย ในการปฏิบัติของเราเขาจะเรียกว่าอากาลิโก นั่งหลับตาก็ทำลืมตาเดินไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่ก็ยังทำอยู่ ถือว่าเป็นเวลาภาวนาตลอด ถ้าปฏิบัติอากาลิโกผมก็ต้องอากาลิโกด้วย